ยังไงก็จับได้เพราะตัวมัน
จะไปรอดกันไหมครับ
เกี๊ยว
รอดจ้ะเอออย่ามันสูง อันนี้มันสูง
เขาโดนมาอะไร
ห้าบาท
มาอะไร
ห้าบาท
แบ่งไหม แบ่งไหม
แบ่งสองจุดห้าก็ได้สองจุดห้า
ห้า
ให้สาม ไอ้ ขากูหักไปทั้งตัวแล้วเนี่ยพอเทพ
เฮ้ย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 หมีป่า
เฮ้ยวัวตัวอะไรอะ
นั่นไงบาปกรรมบาปกรรมที่มึงทำ
พี่ซี่ขับชนมันดิพี่ซี่ชนมันชนมันเลยพี่ซี่
โดนแดกซะ
ตายไม่ตาย
ไปด้วยไปด้วย
โดน
บอสมาเร็ว
สมน้ำหน้า
พี่ไปด้วยลาก
วิ่งมาพอวิ่งมาพอวิ่งมา
พี่พี่พี่อยู่สิ
เฮ้ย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 
ดีนะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ดีนะกูไม่ได้ขึ้น
รถคว่ำ
ดีนะกูไม่ได้ขึ้นเลยอ่ะ โอ้พี่อยู่สิ โอ้ Final Destination ไอ้ตาย
สตรีมพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์บ้านม่วงสองทุ่มนะคะ